โซฮอล์95เต็มถังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้ว EP นี้ก็เป็น EP ที่2ครับสำหรับบิดหมดถัง ผมก็ได้เจ้า GPX มานะครับ เพื่อจะใช้ในการรีวิวบิดหมดถังของผม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะไปได้ถึงไหนนะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับ EP แรกนี่ก็ได้รับการตอบรับดีมากสำหรับเส้นทางที่ผมจะเดินทางไปในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นเพชรบูรณ์บ้างดีกว่าไหมเพราะว่าเจ้า GPX GR200 คันนี้เนี่ย ได้ข่าวมาว่าประหยัดน้ำมันมาก อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าไปเส้นเพชรบูรณ์เนี่ย ไม่รู้จะไปถึงเพชรบูรณ์หรือเปล่านะเราก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะรีวิวเรื่องของ feeling การขับขี่ เรื่องของ TopSpeed แล้วก็ย่านความเร็วที่ขี่สบาย แล้วก็คันนี้ขี่ในเมืองก็ซอกแซกได้ครับ ไม่แย่นะ ซอกแซกง่ายด้วยเหอะ ลองซัดให้ดูนิดนึงแล้วกันทางโล่งๆดู TopSpeed ไปเลยได้อยู่ประมาณเท่าไหร่134 135ได้มั้ง น่าจะไม่ขึ้นละ ซอกแซกได้ไหมเนาะจริงๆมันซอกแซกได้นะถ้าพับกระจกแต่ผมขี้เกียจพับกระจกมันแข็งมาก จอดคาอย่างนี้แล้วกัน คารูไปไฟเขียว บอกนิดนึงแล้วกัน นี่บิดหมดคันเร่งแล้วเนี่ย135 136 137 138หน่อยๆ เฮ้ย139เกือบ140อะตามเรือนไมล์ ก็ถือว่าโอเคครับ มาพูดเรื่องของท่านั่งกันดีกว่า ท่านั่งของเจ้า GR200R คันนี้เนี่ยก็ ค่อนข้างหมอบนะค่อนข้างออกไปทางสปอร์ตเลยแหละบางคนเนี่ยไม่เคยขี่สปอร์ต แล้วถ้ามาขี่เจ้าตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า ถ้านั่งไม่ถูกต้อง เมื่อย เพราะขนาดนั่งตามหลักที่ถูกต้องยังเมื่อย เมื่อยในที่นี้คือในระยะยาวเนี่ยถ้าเราเดินทางอ่ะเมื่อวานผมลองขี่แล้ว เดินทางระยะยาวเนี่ย แน่นอนมันเมื่อยหมดแหละรถอะไรก็เมื่อย แต่ทีนี้ ถ้านั่งที่ถูกต้องเนี่ยเป็นยังไง หลายคนเนี่ย ขี่เจ้าสปอร์ตเนี่ยเจ้ารถทรงสปอร์ตเนี่ย ชอบเนี่ยขี่อย่างเงี้ย เอาน้ำหนักเนี่ยแขนตรงเนี่ยกดไว้ที่แฮนด์อย่างงี้ น้ำหนักก็มากดที่ข้อ กดที่ข้อแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณก็เมื่อยเมื่อยไปยันไหล่ ถ้าขี่ที่ถูกต้องเนี่ย คุณต้องก้มมา งอศอกนิดนึง แล้ว ใช้หน้าท้องเนี่ยเกร็ง นิดนึง ใช้ขาหนีบถัง อันนี้คือท่านั่งที่ถูก เพราะฉะนั้นถ้าเดินทางไกล คุณก็ต้องฝึกให้ชินให้กล้ามเนื้อมันชินกับท่านั่งของรถที่เราขี่อยู่ประจำ แล้วเราก็จะ นั่ง ท่านี้โดยอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องไปแบบฝืนธรรมชาติไม่ต้องอะไรแต่ผมขี่นะสบายมากเลย มันถามว่ามีเมื่อยไหมมันก็มีบ้างอ่ะคุณนั่งก้มนานๆคุณเมื่อยปะล่ะ เมื่อยยืนนานๆก็เมื่อยยืนถูกต้องสองขาตรงก็เมื่อย ต้องฝึกไว้นะถ้าไม่ฝึกก็ ไม่มีใครมาช่วยเราได้นะเราก็ขี่เมื่อยหัวไหล่เมื่อยข้อมืออยู่งั้นน่ะ แล้วเวลาเลี้ยวอ่ะ แขนตรงเงี้ยมันก็ติดถังไงแขนอ่ะ มาพูดกันในส่วนของสเปครถกันบ้างดีกว่า เมื่อกี้ลืมพูด เจ้า GR 200 คันนี้เนี่ย ก็คือ 200 ซีซี แต่ ซีซี จริงๆเนี่ย 198 ซีซี มีถังน้ำมัน 11 ลิตร อันนี้น่าสนใจ เพราะว่า 11 ลิตรเนี่ย กับเครื่องยนต์ 200 น่าจะไปได้ไกลพอสมควร อีกทั้งน้ำหนักตัวอยู่ที่ 150 โล ซึ่ง ผมว่าเบา มีน้ำหนักที่โอเคอ่ะ ไม่หนักเกินไป แล้วก็ มันกำลังดีอ่ะ ผมรู้สึกว่ากำลังดี 150 โล ในไซส์ 200 ซีซี เกียร์ก็มีทั้งหมด 6 เกียร์ รอบตัดที่อยู่ประมาณ 1,500 รอบได้นะ ผมไม่แน่ใจแต่ว่าลองขี่ดูแล้วประมาณนี้แหละ ประมาณ 10,000 หน่อยๆ ไม่ถึง 11,000 ก็ถือว่าเป็นรถที่ลากรอบได้พอสมควร อย่างเรือนไมล์เนี่ยผมชอบมากเลยนะ มีบอก วัดรอบ มีบอกความเร็วนี่เรื่องปกติ มีบอกเกียร์ อันนี้ดีมาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีบอกอุณหภูมิ ความร้อนของเครื่องยนต์ ซึ่งเมื่อวานผมลองขี่ดูแล้ว ขี่ในเมืองก็อยู่ประมาณ 90 85 90 85 ถึง 90 องศา แต่ถ้าขี่ออกต่างจังหวัดเดินทางเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าอุณหภูมิน่าจะอยู่เนี่ยแหละ ประมาณตอนนี้ 68 ผมว่าก็ประมาณนี้แหละ GPX GR 200 คันนี้เนี่ย เรื่องของความร้อนเนี่ย มันไม่ร้อน ไม่ร้อน ผมพูดเลยว่าไม่ร้อน อัตราเร่งก็ค่อนข้างดีนะ เกียร์แต่ละเกียร์ที่เปลี่ยนเนี่ย นิ่มมาก นิ่มนวล แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกทีดีกว่า ตอนนี้ขี่ไป 305 โล เริ่มวอดแล้ว เริ่มบิดไม่ไปแล้ว เริ่มบิดหมดถังแล้ว แล้วก็ ฝนตกครับตอนนี้ วอดแล้ววอดแล้วกระตุกแล้ว เริ่มไปไม่ไหวละ บิดไม่ไปละ วอดละ ดูซิว่าจะไปได้ถึงไหน วอดวอด ตอนนี้ก็306โลแล้ว EP ที่แล้วครับ มี หลายคนคอมเมนต์มานะว่าปั๊มติ๊กมันจะเสียไหมมันจะมีปัญหาไหมอะไรพวกนี้ ปล่อยให้น้ำมันหมดถัง ผมจะบอกงี้ครับ ถ้าทำบ่อยๆมันก็ไม่ดีหรอก แต่เนี้ยคือผมคุยกับทาง GPX แล้ว ว่าจะทำคลิปอารมณ์นี้ เขาก็อนุญาตให้ทำ ถามว่ามันเป็นปัญหาเยอะไหมมันไม่หรอกครับคุณนึกถึงตอนคุณขี่รถแบบไม่ตั้งใจแบบไม่มีน้ำมันจริงๆอ่ะครั้งแรกแล้วปั๊มติ๊กเสียเลยผมพูดตรงว่า มันก็เกินไปมันก็ดูไม่ทนไม้ทนมือสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์มากันด้วยนะครับสำหรับ EP 1 ตอนนี้ เริ่มไม่ไหวละ เราต้องโกงด้วยการขี่เกียร์6แล้วก็ไหล ผมว่าน่าจะไปได้อีกหน่อย308โลแล้วครับ มันยังไปได้อยู่ก็ไป เฮ้ยลืมบอกเขามีไฟผ่าหมากนี่ เขาเปิดไฟผ่าหมากสิ บางทีก็คิดนะเมื่อกี้ขี่มาระหว่างทางก็คิดกูทำอะไรลงไปวะ ให้มันจบที่ตรงนี้แล้วกัน โอ้โหดับพอดีสุดยอด เข้าเกียร์ว่างกัน ปิดสวิตช์ เที่ยงพอดีทุกคนออกจากบ้าน8 โมง309 กิโล
ก็มาเข้าเรื่องสรุปแล้วกันสำหรับ GPX GR ตัวนี้นะครับ GR 200 เป็นรถที่ ประหยัดน้ำมันพอสมควรเนาะ แล้วก็ ความเร็วเฉลี่ยยืนพื้นที่ผมขี่เนี่ยอยู่ที่ 125 ถึง 130 ระยะทางที่ทำได้เนี่ย หลังจากที่ไฟกระพริบแจ้งเตือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 249 ถึง 250 โล ตอนนี้หมดที่ 309 โลหน่อยๆ ถ้าเพื่อนๆที่ซื้อ GR 200 ตัวนี้ไปใช้ก็จะได้รู้กันว่าหลังจากที่หน้าปัด ตรงเกน้ำมันเตือนเนี่ย ก็จะขี่ไปได้อีก50กิโล โดยประมาณตอนนี้ ระหว่างที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยผมก็จอดอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์จาก เกษตรนวมินทร์เลียบด่วน ตรงที่ผมเติมน้ำมันมาถึงตรงนี้ได้309โลหน่อยๆเนี่ยถือว่า ประหยัดน้ำมันพอสมควรเนาะเดี๋ยวลองมาคำนวณดีกว่าครับว่าน้ำมัน1ถัง11ลิตร วิ่งไป309โลได้เท่าไหร่309โลหาร11ลิตร 28.09 โลลิตร ใช้ได้ใช้ได้28 โลลิตรเครื่องยนต์200ซีซี198ซีซี เนาะ แล้วก็ ตรงที่อยู่อำเภอนาเฉลียง โอเค เกือบถึงตัวเมืองเพชรบูรณ์นะ เลยตัวเมืองเพชรบูรณ์ไปอีกหน่อยก็ ไปนู่นได้เลยนะเขาค้อไป สายรูท12เอาเป็นว่า คลิปนี้เนี่ยต้อง ขอบคุณทาง GPX Thailand มากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามดูจนจบเลยเนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ผม มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ส่วนคลิปนี้กลับบ้านละเดี๋ยวดึก สวัสดีครับ แวะซื้อมะขามให้เมียก่อน ไปเส้นมันกันเดี๋ยวมันด่า เดี๋ยวมันไม่ด่าเดี๋ยวมันบ่น
นี่ถุงละโลจ้ะ
ถุงละโลใช่ไหมครับ
จ้ะ
ตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ถุงหนึ่งครับ
จอดเราเอาไปที่น้ำถึงโล